สวัสดีจ้า เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ช่วงนี้เบื่อๆกันไหม แบบอยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะโควิด อยากไปต่างจังหวัดไปแบบไปขี่รถเล่นอะไรเงี้ย ก็ทำไม่ได้ น่าเบื่อใช่ไหม หรือไม่ก็เกมเมอร์อย่างชาวเราก็เล่นเกมอยู่บ้านจนบางทีก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆขึ้นมาบ้างอะไรบ้าง จนบางวันคือไม่ได้เล่นเกมเลยคือเลื่อนฟีด Facebook Twitter ดู YouTube แล้วถ้าหากคุณกำลังดูช่องนี้อยู่ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ให้ช่องเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ เราจะได้ทำคอนเทนต์แนวๆนี้ออกมาอีกเรื่อยๆ แล้วถ้าหากซับอยู่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลย ไปขายของเสร็จละเข้าเรื่องต่อ ก็อย่างที่พูดไปตะกี้ก็นั่งเล่น Facebook Twitter ดู YouTube ไปเรื่อยๆ จนหมดวันลืมวันลืมคืนเลยก็มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องเบื่อๆของการเล่นเกมเลยล่ะ มีอะไรบ้างแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงดี ต้องบอกก่อนนะว่าคือที่เราเอามาพูดเนี่ยคือมันเราเจอมากับตัวนะ แล้วเราก็เอามาพูด แล้วถ้าหากใครเจอปัญหานี้อยู่เหมือนกันเนี่ยก็ลองเอาวิธีเราไปใช้ดูก็ได้ไม่ว่ากัน จริงๆแล้วเรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก บางเรื่องเราก็แค่พูดหัวข้อก็รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องอธิบายเลยด้วยซ้ำแค่พูดหัวเรื่องก็รู้กันหมดแล้ว อย่างพวกแฮกเกอร์ cheater ปล่อยบอทอะไรพวกเนี่ย ถ้าใครดูไลฟ์ของเราเมื่อประมาณวันที่ 9 เนี่ย ตาท้ายๆของไลฟ์นั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่เซ็งมากนะ คือแบบแทนที่เราจะได้ไต่ rank สนุกๆเนี่ย กลายเป็นต้องมาเซ็งกับอะไรแบบเนี้ย ไอ้พวกไร้ความสามารถแต่อยากชนะคนอื่นเนี่ย ทั้งๆที่เราเริ่มเล่นเราก็กากเหมือนๆกันนั่นแหละ กว่าจะไต่ rank ไป Diamond ได้ ส่วนตัวเรานะ เราใช้เวลาไปกว่า 500 ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้ แต่พอเจออย่างนี้แล้วคือแบบอยากกำหมัดต่อยจอทะลุไปโดนหน้าไอ้คนใช้แฮกจริงๆ ถ้าทำได้ไม่รู้โดนไปกี่หมัดแล้วล่ะ แต่แหมขอระบายหน่อยเถอะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบแนวเกมที่ซ้ำๆซากๆ อย่างช่วงที่ MOBA Fever ที่มีแบบเกมนู้นเกมนี้ออกมาเป็น MOBA หมดเลย ไม่ก็แบบ Battle Royale Fever ที่จะมีแบบเกมแนวๆเนี้ยออกมาเต็มไปหมด หรือย้อนกลับไปสัก 5-7 ปี เกมมือถือก็เป็นเหมือนกัน สมมุติมีอยู่ 20 แนว มันก็จะออกมาอยู่แค่ 20 แนวตรงนั้นแหละ แค่เปลี่ยน skin หรือไม่ก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ขึ้นมาหน่อย ก็เป็นเกมใหม่แล้ว ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแบบใหม่ๆหน่อยอย่างแบบไม่กี่ปีก่อน ก็จะเป็นแบบ Rule of Survival กับ PUBG เนี่ยเหมือนกันเด๊ะต่างกันนิดหน่อย พอเจออย่างนี้มากๆเข้าเนี่ยก็จะกลายเป็นความเบื่อหน่ายในการเล่นเกมไปซะงั้น แต่เดี๋ยวนี้คงจะน้อยลงไปเยอะแล้วมั้ง เพราะว่าเกมเดี๋ยวเนี้ยคือมันเยอะจนเล่นกันไม่หวั่นไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเบื่อเกมเดี๋ยวนี้ก็กลับไปเล่นเกมเก่าๆก็ได้ มันก็เป็นอีกวิธีในการหลบกระแสให้เรามีความสุขกับการเล่นเกมไปอย่างสบายใจนะ จริงๆเรามีอีกวิธีหนึ่งคือหลบไปเล่นเกมพวก 18 บวกนี้ก็ได้ คือเราไม่ได้เล่นเพื่อความหื่นกามนะ แต่เราเล่นเพื่อความสนุกความเพลิน เพราะเกมพวกนี้เนี่ยมันคือเกมอินดี้เนี่ยแหละ แต่มันใช้ความ 18 บวกมาเพิ่มจุดขายให้เกมมันขายได้ง่ายขึ้นนะยิ่งพวกเกมที่แต่งตัวได้นี่คือบอกเลยว่าชอบมาก แต่ส่วนใหญ่มันจะออกมาทางแนวแบบหนักใจเน้นโชว์มากกว่าเน้น art อ่ะ ก็เข้าใจแหละ คือเราเสพผิดวิธีเองแหละ เกมแบบนี้เขาเล่น2มือกันที่ไหนเล่า เขาเล่นมือเดียวกัน อย่างเกม She Will Punish Them มันเป็นเกมที่สนุกนะ แต่หัวเสียนิดหน่อยกับบอทมันโง่มากนี่แหละ โคตรโง่เลย แรกๆมันก็จะเหมือนเกมโซเลย แต่ยากแบบยากมาก แต่หลังๆนี่สบายเลย แล้วการแต่งตัวมันก็เยอะพอสมควรเลย แต่ไม่หลากหลายเท่าไหร่ ความสนุกของมันก็คือเราไปสู้หาเงินมาซื้อชุด แล้วลุ้นว่าชุดมันจะออกมาดูดีแค่ไหน บวกกับของที่เรา drop มาได้ ใส่บวกกันแล้วมันจะออกมาดูดีกว่าเดิมไหม แต่เอาจริงๆเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วล่ะ 2-3 ชั่วโมงเอง แต่ช่วงหลังๆนี่ 3-4 ชั่วโมงเห็นจะได้อยู่ ก็คอนเทนต์มันเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนี่ แต่ก็อย่างที่บอกคือเราเล่นเอาเพลิน เราไม่ได้เล่นเอาจริงจัง เวลาขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว เพราะปกติทั่วไปก็เล่นไม่เกิน 2 ชั่วโมงก็น่าจะเบื่อแล้วล่ะ ถ้าพวกเล่นมือเดียว 10 นาทีก็น่าจะปิดเกมไปแล้วล่ะ อย่าไปเอาอะไรมากนะ แล้วก่อนที่เราจะไปปัญหาใหญ่ที่หลายๆคนมักจะเจอกันในวัยทำงานเนี่ย มาเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า แต่หลายๆคนก็น่าจะเจอเหมือนกันแหละในช่วงนี้ เล่นเกมอยู่บ้านเยอะๆมากๆเนี่ย มันก็จะเริ่มเบื่อกันใช่ไหม หรือไม่อยากเล่นเกมไปเลย ก็อยู่แต่บ้านนี่เนาะ อย่างเคสที่เราจะมาแนะนำให้ฟังได้ก็คือเคสของพี่ชาโมคุงจากช่อง OS หรือ Online Station คือเราก็จำไม่ได้แล้วล่ะว่าคลิปไหนที่แกออกมาพูดนะ ว่าในช่วงที่แมกกาซีนเกมเนี่ยยังบูมบูมอยู่ ช่วงที่หนังสือเฉลยปริศนาเกมเนี่ยที่ยังขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ย ช่วงนั้นแกต้องเล่นเกมเกมหนึ่งเนี่ยซ้ำๆซากๆจนกว่าจะรู้เทคนิคหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่จะต้องวนๆอยู่ตรงนั้นอะเรื่อยๆ จนพอแกทำเสร็จจบเล่มนั้น แกนี่คือแบบไม่อยากแตะเกมอีกเลยแบบเกมคืออะไรไม่รู้จักใช้ชีวิตแบบชมนกชมไม้อะไรงั้นเลย อันนี้เราว่าน่าจะขั้นสุดแล้วล่ะ ถ้าใครถึงขั้นนี้ได้นี่น่าจะเลิกเกมตลอดกาลเลยก็ยังได้อะคือมันน่าเบื่อมากจริงๆจากที่แกเล่าให้ฟังนะ แล้วยังมีอีกเรื่องที่ไม่แน่ใจว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง แต่น่าจะเรื่องแต่งละมั้ง ไม่แน่ใจ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาชอบแต่งเรื่องมาเล่าอยู่บ่อยๆเหมือนกัน คือช่องชีวิตสดใส หลายๆคนก็น่าจะเคยดูผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละ เราจะเล่าสั้นๆแล้วกัน ถ้าใครอยากดูก็ลองไปหาดูกันได้ คือเขาเล่าว่ามีคนถูกจ้างให้เล่นเกมเนี่ยเป็นระยะเวลา1ปีประมาณนักทดสอบเกมอะไรประมาณนั้นแหละ โดยที่มีของกินในตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยพร้อมอยู่ตลอด แล้วเราจะต้องเล่นเกมทุกๆวัน โดยมีเวลานอนเพียงแค่วันละ 8 ชั่วโมง บวกเวลากินข้าวเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่น น่าจะไม่เกิน 9 ชั่วโมง ถ้าเป็นช่วงแรกๆก็น่าจะสนุกดี คืออย่างกับอยู่สวรรค์เลยอะไรประมาณนั้นอะแต่จริงๆคือไม่ใช่เลย มันจะคล้ายๆกับเคสของพี่ชาโม่เลย แต่น่าจะหนักกว่าเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี ได้เล่นเกมใหม่ก่อนชาวบ้านชาวช่องก็จริงอะแต่ต้องทดสอบวนๆไปแบบนั้นเรื่อยๆ แล้วเวลานอน 8 ชั่วโมงเนี่ย จริงๆคือมันไม่พอ เราจะต้องมีเวลาอาบน้ำทำธุระส่วนตัวพักผ่อนก่อนเข้านอนอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงอีก เพราะเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราไม่ได้หลับตาปุ๊บหลับปั๊บอะไรอย่างนั้นเลยนะ เราต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าจะหลับจะนอนได้จริงๆอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาสัก9ชั่วโมงเลยก็ได้ นับตั้งแต่เราหลับตาเลยนะ มันต้องใช้เวลาเยอะกว่า8ชั่วโมงอีก ร่างกายของเรามันไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะที่ว่าแบบปิดปุ๊บพักปั๊บอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาหน่อย สิ่งที่เรากำลังพยายามจะบอกก็คือ ออกไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ อะไรที่คุณอยากทำหรือดองไว้อยู่นอกจอ อย่างเช่น อยากปลูกต้นไม้ทำสวนทำนู่นทำนี่ ออกมาทำบ้างก็ได้ ออกกำลังกายบ้างยืดเส้นยืดสาย บางทีโมกันดั้มที่คุณซื้อมาดองเอาไว้อะอาจจะกำลังเรียกคุณให้ไปต่อมันอยู่ก็ได้ เพียงแค่คุณไม่ได้ยินเสียงที่มันเรียกเฉยๆ ถ้าเบื่อเบื่อหรือเริ่มเบื่อเบื่อเกมเพราะคุณเล่นมันเยอะไป ก็ลองไปทำอย่างอื่นนอกจอบ้างก็ได้นะ อันนี้คือคำแนะนำจากเรานะ เรื่องต่อมาเรื่องสุดท้ายละ เรื่องนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนในวัยทำงาน คือเวลาทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยมากพอแล้วใช่ไหม เราก็ไม่เหลือแรงมากพอที่จะไปนั่งเล่นเกมไหวแล้วอะ อยากจะทำนู่นทำนี่มากกว่าแบบดูซีรีส์ฟังเพลง หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เกมอะอย่างสมมติ ROV เกมหนึ่งใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที แรกๆก็อาจจะพอได้แต่หลังๆแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าได้แตะมันเราก็จะเล่นเรื่อยๆนะแบบสักเกม2เกมเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลย แต่มันก็แลกมาด้วยเวลานอนของเรา มันก็เลยเกิดเป็นมีม Gamer No Time to Sleep เอาเวลานอนออกแล้วเอาเวลาเล่นเกมเนี่ยไปยัดแทน อารมณ์เหมือนเราจะทำงานนั่นแหละ แต่ขี้เกียจ แต่พอได้แตะๆมันก็ยาวเลย แต่ต่างกันที่ว่างานเราจะขี้เกียจตลอดนั่นแหละ แต่พอเล่นเกมนั่นเหรอ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างทุกคน เรื่องที่เราเอามาพูดในวันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน หรือง่ายไปกว่านั้นเลย เราเล่าได้รู้เรื่องหรือเปล่า แค่นั้นแหละ อยากจะลองฟังคอมเมนต์ของทุกคนว่ามันดีหรือไม่อย่างไร เราจะได้ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น เอาเท่าที่เราจะทำไหวนะ ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยละกัน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย ไปละ